ถ้าคุณกำลังมองหารถที่คุ้มค่าดูดีดีไซน์เด่นนะคะ แล้วก็ได้ออปชันอเนกประสงค์ไปพอสมควรเลย HRV ค่ะคุณพี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย ได้ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของห้องโดยสารที่กว้างมาก ในงบเริ่มแค่ สามแสน กว่าๆเท่านั้นคุณพี่ ถูกกว่าซื้อเก๋งเล็กรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ได้ความอเนกประสงค์ไปค่อนข้างสูงเลย จัดมากับคลิปนี้ค่ะ เรามาดูกันว่า Honda HRV มือ สอง ยังน่าเล่นน่าใช้อยู่ไหมนะคะ เอามาให้ดู สาม คันเต็มๆเลยคุณพี่ ตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตกันนะ เป็นทั้งรถน่าใช้แล้วก็รถเข้าใหม่ไปในคลิปเดียวกันเลยค่ะพี่ๆ มิกกี้เนี่ยพาพี่ๆมาดูกันกับรถ Honda HRV นะ ตัวนี้เป็น SUV ที่เรียกได้ว่าเป็นทรง crossover นะคะ อยู่ในขนาดเล็กค่อนข้างย่อมไปกลางเลยคุณพี่ เหมาะมากๆสำหรับใช้งานทั้งในเมืองนะคะ แล้วก็วิ่งต่างจังหวัดได้สบายเลย ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ของเขาเนาะ ตัว HRV เนี่ยเขาผลิตเริ่มแรกนะคะ ออกมาเมื่อปี สองพันสิบสี่ พี่ๆ และดีไซน์เขานะคะเป็นโฉมนี้ไปจนปี สองพันยี่สิบ เลย ซึ่งถามว่ามันหน้าตาแปลกแตกต่างกันไปไหมนะคุณพี่ ดูในเรื่องของกระจังหน้ามีแตกต่างในเรื่องของวัสดุการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะ แต่ว่าทรงเขาเนี่ยดูเข้ากับยุคเข้ากับสมัยไม่ตกรุ่นนะคะ ถือว่ายังเป็นรุ่นยอดนิยมในมือสองมากๆเลยนะตอนนี้เนาะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะน่าใช้งานกันยังไง เปิดตัวกันที่คันแรกนะคะ ป้ายทะเบียนมาตามนี้เลยคุณพี่ หกสี่หนึ่ง ได้ไปพร้อมป้าย และตัวบอดี้ตัวรถนะคะ เป็นสีดำนะคุณพี่ดำสนิทเลย คันนี้เนี่ยมากันในรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล ค่ะ มากันกับตัวที่ได้ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเต็มระบบ มีทั้งไฟ Daylight ให้นะคะ ไฟเลี้ยวก็มีเป็น แอล อี ดี ไฟตัดหมอก built-in มาให้เรียบร้อยแล้วคุณพี่ รถเข้าใหม่ทั้ง สาม คันเลยนะ กันชนหน้าไม่มีอ้าไม่มีแง้มไม่มีแตกไม่มีหักนะคะล้อแม็กตัวนี้เนี่ยเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะคุณพี่ ก็ได้ไปสวยๆเลยอ่ะไปขอบเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน ลายนี้นะคะเป็นลาย two-tone โครเมียมตัดดำเงานะคุณพี่ แล้วก็ได้ดิสเบรกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งสี่ล้อเลย ส่วนยางเนี่ยได้เป็นยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคุณพี่ เห็นบางโคลนมีคราบสกปรกคราบเปื้อนแบบนี้นะคะทำความสะอาดให้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคุณพี่ สปาเหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ และกระจกมองข้างของตัวสำหรับตัว อี แอล เนี่ยก็ได้เป็นแบบพับปรับไฟฟ้าไปนะคุณพี่ ตัวนี้มากันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ และเขามีเป็นตัว Honda Lane Watch ให้ในกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเอาไว้มองจุดอับสายตาด้วยนะ แล้วก็มือจับนะคะ ได้เป็นโครเมียมคู่หน้า ปลดล็อกและล็อกรถได้จากทั้งสองฝั่งเลยพี่ๆมาแง้มดูด้านในกันสักนิดนึง นี่เลย ข้างในเนี่ยเขาได้เป็นเบาะหนังไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ของคนขับนะ แล้วก็เบาะเนี่ยค่อนข้างออกแบบมาได้สภาพแบบดีนะ สภาพดีแล้วออกแบบสรีระมาได้ให้เข้ากับหลายสรีระมากๆเลยนะคะ มีปุ่ม Push Start มี Honda Lane Watch นะคุณพี่ แล้วได้ตัวปี ยี่สิบเอ็ด ด้วย คันนี้มีทั้ง Cruise Control ให้นะ แล้วก็ Paddle Shift ให้เล่นนะคะ หลังคอพวงมาลัย เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้แล้วเรียบร้อย ไมล์ของเขาเนี่ยอยู่แสนต้นๆเท่านั้นคุณพี่ นี่เลย หนึ่งแสนสามพัน โลนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ผ่อนอยู่เพียงหมื่นนิดๆเท่านั้น หรือจะซื้อสดก็ได้คุณพี่ ได้รถสวยไปเลย นี่ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะตัว อี แอล จะเป็นเฉพาะบางรุ่นที่มีหลังคาสลูปนะคะ อันนี้ก็มีจอทัชสกรีน กล้องถอยไปให้เรียบร้อยเนาะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะคุณพี่ จัดมาได้เลยค่ะ มีกระจังหน้าโครเมียมรมดำนะ สภาพก็คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำรอบคันเลยคุณพี่ ป้ายทะเบียนนี้นะคะ สนใจติดต่อทักแชทกันเข้ามาได้นะ หรือจะไปกันกับราคาดีและเป็นตัว limited หายากแล้วนะ อันนี้คุณพี่ได้เป็นปี สองพันสิบห้า กับราคาที่เท่า Eco Car หรือเผลอๆเนี่ยถูกกว่า Eco Car ปีใหม่ๆบางรุ่นนะคะคุณพี่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับตัว หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบห้า คันนี้มาในตัวสีบอดี้พิเศษเลยนะ ไม่ค่อยจะเห็นที่ไหนแล้วนะคะตอนนี้ และทำไมมันถึงคุ้มค่ากว่าตัวเก๋งเล็กปีใหม่ๆ หนึ่งเลยคุณพี่ได้ทรง crossover เครื่องใหญ่ไปนะคะ ไม่ได้ประหยัดน้ำมันที่สุดในรุ่น แต่เขาเนี่ยได้ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน พื้นที่ห้องโดยสารกว้างนะ แล้วก็ออปชันเยอะกว่า Eco Car บางรุ่นด้วยในงบประมาณ สามสี่ แสนนะคะคุณพี่เนี่ย อย่างไฟหน้าเขาได้เป็นแบบ projector lens ไฟ daylight นะคะ แบบ แอล อี ดี นะคุณพี่ รวมถึงไฟตัดหมอกก็ built-in มาให้ด้วยแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยสีเขาจะเล่นสีเล่นแสงนิดนึง ถ้ามันโดนกระทบแสงเขาจะออกสีฟ้าอ่อนนะ แต่ถ้าอยู่ในที่มืดเขาจะออกแบบเหลืองม่วงนิดนึง เป็นสีแบบโอ้โห ดูมีลูกเล่นมากเลยนะคะ ล้อแม็กของเขานี่เลย เป็นล้ออลลอยห้ารูเหมือนกัน มีดิสเบรกให้เหมือนกันนะ แล้วตัวยางที่ได้ไปเนี่ยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกันพี่ๆนี่ แล้วขัดยางดำให้สปารถให้ก่อนส่งมอบนะคะ ย้ำว่าทุกคันนะ อันนี้เป็นเพียงเบื้องต้นตอนเข้ามาเฉย ยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะพี่ๆ ช่องไฟเสมอกันทุกจุดเลยนะ ไม่มีอ้าไม่มีแง้มนะคะ บางคนด้านข้างแก้มประตูข้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าให้เหมือนกัน มาดูภายในสักนิดนึงรถปี สองพันสิบห้า ถามว่าโทรมไหมนะคะ ดูได้จากคลิปเลยไม่โทรมนะคุณพี่ หลังคาเนี่ยสภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยเจิมนะ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะคะ เขาจะได้เป็นมือปรับแมนนวลไปเนาะ โครงสร้างเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลย เป็นอะไรที่ซีเรียสมากๆนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์ เราคัดเน้นๆมาแต่รถเกรด A เนี่ยน็อตเดิม ไม่ขยับสีตามซอกตามมุมนะคะ คุณพี่ดูได้เลยนะ cruise control มีให้สำหรับพวงมาลัยนะ ตัวนี้เกียร์ paddle shift ก็มีเหมือนกัน อ่ แค่ไม่ได้เบาะปรับไฟฟ้าไปนะ และแม้จะเป็นตัวปี สองพันสิบห้า เขามีเบรกมือไฟฟ้าให้นะคะ auto brake hold ให้แล้วเรียบร้อยคุณพี่ ลองมาสตาร์ทดูเครื่องยนต์กัน นี่ กดปุ่ม push start ทีเดียวเอาอยู่นะคะ ตัวหน้าอ่าหน้าปัดเรือนไมล์นะ แสดงเลขแสดงผลให้หมดเลยเนี่ยไมล์รถปี สิบห้า วิ่งแค่แสนเจ็ดเฉลี่ยก็ไม่เกิน สามหมื่น โลต่อปีคุณพี่ แล้วตัวไฟโชว์ด้านหน้าไม่มีเลย มีแค่ตัวหม้อน้ำนะคะ ที่บอกว่ามันร้อนหรือมันเย็นเนาะ เบรกมือไฟฟ้าแค่นี้ประตูคาด belt แค่นี้เลย หน้าจอ touch screen ก็มีให้แล้วนะพี่ๆ งบ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่คุณพี่ ได้กล้องถอยไปอีกต่างหากนะคะ ปรับมุมมองระดับได้ถึง สาม ระดับเลย เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะคะคุณพี่เนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายได้ด้วย ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจริงๆ นี่เลย สคบมีคุ้มครองทุกคันนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเจอรถโดนย้อมแมว ปีไหนๆเราจับตรวจส่งตรวจให้หมดเลย มีใบ cer นะคะ รับประกันคุณภาพตัวรถให้หมดเลยคุณพี่มามาดูกันต่อคุณพี่จ๋า นี่เลยเบาะตอนหลังเนี่ยเขาเป็นเบาะแบบ Ultra Seat นะคะ ทุกรุ่นย่อยเลยนะ เบาะ Ultra Seat คืออะไร มันปรับความฟังก์ชันการใช้งานอเนกประสงค์ได้นะคุณพี่ ไม่ว่าจะพับราบไปแบบนี้นะ ถ้าตามอ่าอีกรุ่นหนึ่งก็เป็น Honda Jazz เนาะที่พับได้แบบนี้ และด้านล่างเนี่ยคุณพี่เห็นไหม พับเพื่อขนของที่มีทรงสูงได้เลย ไม่ว่าจะเป็นของใหญ่ๆนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกจักรยาน ขนได้สบายๆเลยคุณพี่สำหรับ HRV นะ และเนี่ยเม็ดอาร์คเขามีอยู่ครบ ไม่ตีลังกาพลิกคว่ำชนหนักมาก่อนแน่นอน แล้วดูยังไงอ่ะในเรื่องถ้าไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมคุณพี่ดู belt เลยนะคะ ตัว belt เนี่ยเขาจะมีเลข number ปีผลิตอะไรอย่างนี้นะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ดูได้เลย ดูไม่ยากรถมือสองนะเล่มต้องมีนะคะ ตัวรถต้องได้คุณภาพ หาผู้เชี่ยวชาญที่คัดรถเน้นๆมาไม่ต้องไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเหมือนถูกหวยหรือว่าลุ้นหวยอย่างเงี้ยคุณพี่จัดที่นี่ได้เลยนี่กล้องถอยเดิมโรงงานนะคะ และข้างในก็กว้าง มันเป็นรถอเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งเลยที่น่าใช้นะคุณพี่ ถ้าอยากได้ปีใหม่ๆไปนะคะ คุณพี่ดีไซน์เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แรกที่เราพาไปชม หรือจะได้ใน body เดียวกันคุณพี่ประหยัดลงมานะคะ อีก สองแสนสองหมื่น เลย คันนี้คุณพี่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ได้สีตัวถังพิเศษไปด้วยนะจ๊ะ นี่มาดูนี่เลย โครงสร้างนี่ก็คือเราให้ดูกันแบบจะๆเลยนะคุณพี่ ชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะคะ คันนี้ได้ถาดฝาท้ายไปด้วย ไฟในห้องโดยสารตอนหลังเนี่ย ห้องขนสัมภาระก็มีให้อีกต่างหาก นี่เลยคุณพี่ เอาไปเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ warranty อีกหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโล เฉพาะพี่ๆที่สนใจออกรถในเดือนสิงหานี้เท่านั้นนะ ใครสนใจแคปนะคะ แล้วก็กด add ไลน์ที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ ที่มิกกี้ขึ้นไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิปนะ จัดมาเลยค่ะพี่ๆ ได้ทั้งโทรและ add ไลน์ซื้อสดก็ได้จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ มิกกี้ดูแลเงื่อนไขเดียวกันหมดเลย ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลนะคะ ไปไปกันต่อ และสีขาวคันนี้มีอะไรสู้สองคันที่ผ่านมาได้ไหมนะคะคุณพี่จัดให้เลยค่ะ สีขาวเป็นสีรุ่นยอดนิยมอยู่แล้ว และยิ่งเป็น เอส ยู วี อย่าง HRV นะคะคุณพี่ตัวนี้เนี่ย ไฮไลท์เขาอยู่ที่เลขไมล์ไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้น คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นนะคะ แล้วด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วย เหมือนกับคันข้างๆ ก็ร่องถอยมีให้นะ ไฟท้ายได้เป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยคุณพี่นี่เลย ตาไฟเขาจะแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยมากันในตัวแบบ Full แอล อี ดี แล้วเหมือนคันแรก ส่วนตัวนี้แตกต่างกันแค่ไฟเล็กน้อยเท่านั้นนะ ห้องโดยสารและห้องขนสัมภาระยังมีขนาดความกว้างความยาวเท่ากันนี่ ปรับฟังก์ชันได้เหมือนกันที่วางแขนอันนี้ก็คือมีไว้ให้เผื่อแบบนั่งคนเดียวแล้วขนของยาวนะคะ ฝั่งทรงเดียวแล้วดูถาดฝาท้ายยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะคะพี่ๆจัดมาได้เลยค่ะเบาะ Ultra Seat เหมือนกันวัสดุเกรดพรีเมียมนะคะ ในการใช้งานเหมือนกัน ด้านในได้เป็นแบบเบาะ two-tone นะคุณพี่อันนี้ก็มีสีเบจตัดขึ้นมานะคะ ดูสบายตายิ่งขึ้นนะ และทุกคันคุณพี่ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีเป็นตัวปุ่ม Push Start ให้หมดเลยนะคะพวงมาลัย multifunction เหมือนกัน เลขไมล์ของเขาไมล์เจ็ดหมื่นจริงไหม เช็คได้เลยคุณพี่ นี่นะคะ รถเกรด A เราการันตีคุณภาพให้เลยคุณพี่ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มา มาดูกัน ตัวนี้เนี่ย HRV พี่ๆ น่าจะเห็นผ่านตากันไปบ้างแล้วนะคะ ไมล์น้อยนะ น่าใช้งานแล้วก็สภาพคือกริปมากเนี่ย สตาร์ททีเดียวเอาอยู่ แล้วตัวนี้ได้กระจกตัดแสงอัตโนมัติไปด้วยนะสำหรับกล้องมองหลัง พร้อมกับมีกล้องบันทึกภาพให้ด้วยค่ะ แล้วก็แอร์เนี่ยได้เป็นแบบดิจิตอลแล้วเรียบร้อยเนาะเหมือนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold กุญแจสำรองนะคะ มีให้นะจัดมาได้เลยคุณพี่ ส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยเขาก็จะได้ลายแตกต่างกันทั้ง สาม คันเลยนะ ตัวนี้นี่เป็นล้ออลอย two-tone นะยางได้ยางโยโกฮาม่านะคะ แต่เป็นยางปี สิบเก้า ถามว่าเปลี่ยนให้ไหม เปลี่ยนให้เลย เพราะสภาพหน้ายางเนี่ยเริ่มไปแล้ว เราดูแลให้ มิกกี้จัดให้เลยค่ะ ยางใหม่สี่เส้นนะคะ เอาไปเลย หนึ่ง ชุดสำหรับคันนี้นะสำหรับพี่ๆที่ต้องการออกรถนะคะ วันนี้จัดมาเลยประกันครึ่งเกียร์ หนึ่ง ปีกับยางใหม่สี่เส้นสำหรับคันนี้นะ ป้ายทะเบียน เจ็ดสองเก้าสี่ เลขไมล์ของเขาอยู่แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะ กับตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล สีรุ่นยอดนิยมสีขาวคันนี้นะคุณพี่ ข้อดีของเขาเนี่ยในงบนะคะสำหรับมือสอง HRV จะอยู่ที่ สามแสน ถึงประมาณ หกแสน นะคุณพี่ ก็จะได้ในเรื่องของการใช้งานที่มันอเนกประสงค์นะคะ ฟังก์ชันมันมาครบนะ ระบบความปลอดภัยพอสมควรและเครื่องยนต์นะคะ ไม่ได้อืดเหมือน Eco Car นะคุณพี่ แถมออปชันเนี่ยก็ให้ไปไม่ได้ขี้เหร่เลย อาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับตัวใหม่ๆเยอะมากนะ แต่ในเรื่องของการใช้งานและความอเนกประสงค์ของเขาเนี่ยไม่เป็นรองใครเหมือนกัน ใครสนใจนะคะ Honda HRV เรามีให้เลือกมากกว่านี้ และก็มีตัว อาร์ เอส เข้ามาใหม่ด้วย ยังไงฝากพี่ๆติดตามด้วยนะ สามคันนี้ยังว่างไม่มีเจ้าของนะคะ อยากจองสนใจทักแชท กดกด add ไลน์มาได้เลยคุณพี่ที่เบอร์ด้านล่างนะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อน เราเจอกันใหม่คลิปหน้า นึกถึงรถมือสองคุณภาพนะคะ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยคุณพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ